สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Hey, what's up? รู้ไรไม่ต้องลังเล Hey, sit up. Come with us, it's time to play. ความฝันที่มีมันใจไกลเท่าไรไม่เป็นไร We'll be okay.
วันเดิมผ่านไปกันให้สุด I'm all in, it's time to make the call. แพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name, it's calling my name. Let's get it on. พวกเรา full house, full heart, let's go. ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house, full heart, let's go. คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวอ่ะจะดาอ่ะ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  Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
Full house on the hands ไม่มีคิดเยอะไปคว้าฝันใกล้ฉันมันไม่ชินะ
We stand in the bench we roll with the pay ปากติคือจะ lit you will listen
Let's do it do it for life
ทำที่ก็ทำไม่ถึงเล่นใหญ่ yeah
Raise it up we survive Show me how we poker face it to
วันเดินผ่านไปกันให้สุด
I'm all in, it's time to make มันจะแพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name, it's calling my name. Let's get it on. พวกเรา full house, full heart, let's go. ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house, full heart, let's go. คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามา Let's go. จะดาอ่ะอ่ะจะดาอ่ะอ่ะจะดาอ่ะอ่ะจะดาอ่ะ Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว พวกเรา full house full heart let's go ใจเรามันสุดเกินใคร ต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house full heart let's go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวอ่ะจะดาอ่ะอ่ะจะดา
Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
Full house on the head ไม่คิดเยอะความฝันไกลฉันมันพิชิตเธอ Never stand in the mid you will roll in the peak พักนี้กูจะ lead you with this love.
Two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
Hey, ain't nobody's making me down. That's up when we're on the ground. So the fall back หายใจหายใจก่อนแป๊บเธอจะเข้ามาชี้ช่องคงได้มี heart attack.
ให้ในฉันมันตัวไม่ถูกอ่ะ girl เธอน่ะฮอตจนอุณหภูมิเกินร้อยธรรมดารู้สึกยังไง I'll never let it show แต่พอมันเป็นเธอเลยไม่รู้ทำไม I'm about to let it go.
เก็บอาการแค่นี้ไว้ไม่อยู่ Getting closer to you.
Achoo.
I'm a, I'm a,
I'm allergic to you.
I'm a, I'm a,
I, I, you.
I'm a, I'm a,
I'm allergic to you.
Bye bye, bye bye,
Yeah.
bye bye, bye, bless you.
Yeah, uh, yeah, you make me weak เมื่อว่าเธอเป็นไวรัส so I'm A T E หรือเป็น over like us.
อยู่กับเธอและเป็นทุกที่ That's why I call you my crush ต่อให้มีคนอีกตั้งเยอะเธอก็ยังเป็นแบบ bias
เธอนั้น bad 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 but do the way see เธอทำฉันอะยังก็ crazy ก็เธอทำให้ฉันเป็นบ้า I'm going crazy every time that I try to look at you baby yeah.
เก็บอาการครั้งนี้ไว้ไม่อยู่ Getting closer to you คงไม่ไหวกับอาการแบบนี้แพ้เธอทุกที
Ask you.
I'm a, I'm a,
I'm allergic to you.
I'm a, I'm a,
I, I, you.
I'm a, I'm a,
I'm allergic to you.
Bye bye, bye bye.
Bless you.
Let's go. A C H O O, tell me you want go. A C H O O, baby, it's you know. A C H O O, under your control. A C H O O, I'ma fall looking at you, I'ma, I'ma, I'ma at you. Gotcha boo, ooh, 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 crazy over you, ooh, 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 ooh. Gotcha boo, ooh, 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 crazy over you. To the bind, to bind, crazy over you.
Hold on babe เห็นเธอและคนจะท้ายไปทำอย่างไร
ห้ามใจไว้ก็เธอโคตรจะร้ายมันเล่นกับใจ I want you my I อย่าเข้ามาใกล้ I ทนไม่ไหว เธออย่ามาเล่นกับระบบเฮ้ยใจมันจะพังเอานะคราวเนี้ย
ไม่ทันระวังโดนไปหมดเนี่ยมันเอาแต่คิดถึงเธอ baby
สายตาเธอมัน trigger แค่ได้เจอ game over อยู่ในโหมด survival to house setting pattern ยิ้มมาเพราะใจของผมก็มีอยู่เท่า Then I look at you และจ้องตาทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว Don't know what to do. Gotcha boo, ooh, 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 crazy over you. Ooh, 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 ooh. Gotcha boo, ooh, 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 crazy over you. จะบ้าจะบ้า crazy over you.
เสียวหัวใจเธอไม่เหลือไม่รู้ว่าเมื่อไรสกัดให้หลงสะกดให้รักและฉันต้องทำไง
เดินเดินมาอยู่ดีๆเหมือนขันจะเปิ้ลเหมือนเขินจะบ้า ไปไม่เป็นเลยที่นี่ขอละเข้าตาความรักเข้าตา
อ้าวฉันคือ crazy ตอนนี้เธอมองมาไม่หาบิดแล้วไม่ค่อยจะ say ดิต้องเธอไปเก็บอาการ
ใจฉันสั่นเหมือนพระจันทร์มันสาย แต่ในช่วงดึกยาวไปในช่วงบ่าย Act like a fan เธอมาเล่นกับไฟ Act like a fool อยู่มาเล่นกับใจ
ยิ้มมาเพราะใจของผมก็มีอยู่เท่า
Then I look at you. และจ้องตาทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว Don't know what to do. Gotcha boo, ooh, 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 crazy over you. Ooh, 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 ooh. Gotcha boo, ooh, Crazy over you. จะบ้าจะบ้า crazy over you. Crazy over you. Ooh, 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 ooh. Got you. Ooh, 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 crazy over you. Hey, จะบ้าจะบ้า crazy over you. Ooh, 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 crazy over you. Ooh, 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 ooh. Got you. Ooh, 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 crazy over you. จะบ้าจะบ้า crazy over you.
Oh, yeah.
ดีใจที่ได้เริ่มต้นใหม่ ดีใจที่ได้ยิ้มด้วยกัน
แม้ในบางทีมันจะมีบางครั้งที่กังวล
หลายครั้งที่มันยากลำบาก แต่ว่าใจยังมีฉันทั้งคน
รักก็ทำให้อดทน บนถนนที่เราอยู่เป็นเพื่อนกัน
แม้วันนี้เป็นอย่างไร พรุ่งนี้ต้องไปต่อไป แค่มีเราอยู่ ฝันก็คงไม่ไกล
ชั่วนิรันดร์ก็คงไม่มากไป
พร้อมกัน จับมือฉันไว้ สัญญาว่าจะไม่ไปไหน ให้ฉันได้ฉุดเธอขึ้นมา ถ้าเธอมีน้ำตา
กอดกันเอาไว้หนทางจะไกลสักแค่ไหน แม้พระอาทิตย์จะลับลาได้โปรดให้ฉันพาไป
ไม่ต้องกลัว Today tomorrow forever
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ Yeah. If you're ready, yes I'm ready หันมาทางนี้แค่เรียกชื่อกัน
I'll be the one, trust me baby ให้เธอได้มั่นใจทำอะไรให้กันนั้นนะ
เธอไม่ต้องกลัวอะไรฉันอยากดูแลในทุกๆวัน I know you love me too
ในระยะทางจะมีสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าเกิดอะไรในพรุ่งนี้ yeah, yeah. แม้วันนี้เป็นอย่างไร พรุ่งนี้ต้องไปต่อไป
แค่มีเราอยู่ฝันก็คงไม่ไกล
ชั่วนิรันดร์ก็คงไม่มากไป
จับมือฉันไว้ สัญญาว่าจะไม่ไปไหน ให้ฉันได้ฉุดเธอขึ้นมา ถ้าเธอมีน้ำตา
กอดกันเอาไว้หน ทางจะไกลสักแค่ไหนแม้พระอาทิตย์จะลับลาได้โปรดให้ฉันพาไปไม่ต้องกลัว Today tomorrow forever
มือฉันไว้สัญญาว่าจะไม่ไปไหน ให้ฉันได้ชูเธอขึ้นมาถ้าเธอมีน้ำตา กอดกันเอาไว้หนทางที่ไกลสักแค่ไหนแม้พระอาทิตย์จะลับลา
ได้โปรดให้ฉันพาไปเธอให้ฉันไว้สัญญาว่าจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ชูเธอขึ้นมาถ้าเธอมีน้ำตากอดกันเอาไว้หนทางจะไกลสักแค่ไหนแม้พระอาทิตย์จะลับลาได้โปรดให้ฉันพาไปไม่ต้องกลัว Today tomorrow forever
เธอต้องเล่นสักเกมจะไม่ยอมลงให้ใคร ยิ่งไม่เธอได้ใครก็โดนเล่นกับหัวใจ
มันจะสร้างเท่าไรแค่ไหนก็คงไม่ยาก
คิดมาแล้วทำยังไงแต่พอมาเจอแต่เขาจริงๆก็พังไม่ไหวไหวไหว
Just one look ก็ทำให้ไฟมันลุก เธอบุกเข้ามาไม่ทันตั้งตัว
ชูว่าคราวในทางที่แย่แค่ได้เข้ามาทักกันโดนแต่สักที่เคยได้คุยก็ได้รู้แน่
Gravity can never take me down จะทำได้เพียงคนเดียว Just hello Falling like domino Got me out of control ใจมันโดนจะจูบเธอ
เธอเลยก็ฟอร์มมันพังให้เป็นเธอ
Falling like domino Got me out of control ยอมให้เธอ love like a domino
ขอเสียงเลยครับ Try to keep it steady, somebody help me พยายามจะยังหัวใจไม่ให้วนไหวแต่พอมาใกล้เธอมันก็ steady I feel like you do me No ทำให้ใจฉันลองบอกใจฉันดึงฉันขึ้นไปรักที่
ความยอมและความจะเดินเข้าไปทางอยู่ใช้งานไปเลย you beauty อ่ะมันความมันลงความสลงจะพอความทำประทาน you always win I'm falling for you baby
Gravity can never take me down จะทำได้เพียงคนเดียว Falling like domino Got me out of control ใจมันโดนจู่โจม ก็ฟอมันพังให้เป็นเจ้า Falling like domino Got me out of control ยอมให้เธอลง like a domino Gravity could never take me down. But you are the ones who chase the ground. เธอทำได้เพียงคนเดียว Just hello Falling like domino Got me out of control ใจมันโดนจู่โจม ก็ฟอมันพังให้เป็นเจ้า Falling like domino Got me out of control ยอมให้เธอลง like a domino Falling like domino เข้ามาไม่ทันตั้งตัว Falling like domino Falling like domino เข้ามาไม่ทันตั้งตัว ยอมให้เธอลง like a domino
ส่งเสียงกับ Level วู้ วู้ เสียงมาได้อีกเสียงมาได้อีกทุกคนนะส่งเสียงมา โอ้โห สุดยอด นี่แหละฮะน้องใหม่แห่งวงการ T-Pop ของเรานะฮะสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงชอบไหมชอบไหม โชว์ดีไหม ที่สุดคือ พี่อาร์ตดูจากด้านล่างเพลินมาก และรู้สึกได้เลยว่าน้องๆ สนิทกับร่างกายมากเลยนะฮะ เต้นเก่งมาก โอ้โห ร้องก็ดีด้วย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่าได้เลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
Level Up
สวัสดีครับพวกเรา Level
วู้
สวัสดีครับ กันดั้มครับ
กันดั้ม
สวัสดีครับ เมลครับ
เมล
สวัสดีครับ วิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์
สวัสดีครับ โนเอลครับ
สวัสดีครับ เก่งครับ
โอ้โห
โอ้ สวัสดีครับ สตรองครับ
สวัสดีครับ แพทเทิร์นครับ
คาดหวังคาดหวังคาดหวัง
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อย
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
ๆ โอ้โห สุดยอดนะฮะวันนี้เป็นการแนะนำตัวไม่ซ้ำกับแบบเดิมนะ มีมีอะไรต่อไหมเจมส์มีอะไรต่อไหมเหมือนเหมือนอยากจะส่งให้ใครต่อหรือเปล่าเมื่อสักครู่ ไม่มีแล้วใช่ไหม
อาจจะอาจจะหมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะ ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ
ครับผม
อ่ะเพิ่งเดบิวต์กันไปสดๆร้อนๆเลย ใช่ไหมฮะ ถูกไหม
กำลังเตรียมตัวเดบิวต์ครับผม
อ่าโอเค แต่ว่าต้องบอกว่า แปด หนุ่มคนนี้นี่คือแบบเต็มไปด้วยแบบความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นครบเลยนะครับ แล้วเป็นไงบ้างฮะสำหรับครั้งนี้ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity สองพันยี่สิบห้า รู้สึกยังไงบ้างครับ
เรียกว่าจริง ๆ เราตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจมาก ๆ ครับ ที่ได้มีโอกาสมาแสดงสถานที่แห่งนี้สักทีครับ แล้วก็ขอบคุณรู้สึกตื้นตันที่มีหลาย ๆ คนมาหาพวกเราเรียกว่าเสียงเชียร์ต่างๆ ตื้นตันใจมาก ๆ เลยครับ พวกเราขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ครับ
ว้าวนะฮะอ่ะมีมีท่านอื่นอีกไหมครับอยากจะบอกความรู้สึกอะไรเพิ่มเติมไหมเชิญได้เลยครับ เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงน้องๆกันด้วย
ก็คิดว่าจริง ๆ แล้วทุกคนทั้งทั้งพวกเราทั้ง แปด คนก็อยากจะขอบคุณทุกคนในที่นี้แหละครับผมก็ขอบคุณที่เออสละเวลาว่างมาหาเราในวันอาทิตย์นี้อะไรอย่างนี้ก็
ที่ฝ่าฝนมา
ใช่แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่ากรี๊ดแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออโอ้โห น่ารักมาก โอ้โห นี่แฟนคลับเยอะจริง ๆ นะฮะอ่ะทีนี้พูดถึงวงนี้กันหน่อยวง Level ของเราก็คือเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าชนะใช่ไหมฮะ จากรายการ Survival นะฮะ Two House สองบ้านหนึ่งฝันอ๋อแล้วก็มารวมตัวกันเป็น แปด หนุ่มบอยแบนด์นะครับ ซึ่งแต่ละคนยังไงฮะมันมันก็จะมีความ character แตกต่างกันออกไปใช่ไหมหรือยังไงบ้างเอ่อเล่านิดหนึ่งเล่านิดหนึ่งว่าคอนเซปต์ของเราตรงนี้คือจะเป็นยังไงบ้างฮะ
หลักๆ พวกเราก็คือกลุ่มเลเวลก็จะมีหลักๆ สาม position ครับ เป็น position performance อ่ะยกมือหน่อยครับ
อือหือ
position performance
เออ นี่
position rap ครับ
โอ้โห
แล้วก็ position vocal ครับผม
นี่แตกต่างกันออกไปเป็น part หลักก็คือสาม
ใช่
อย่างนี้
รวมกันแล้วกลมกล่อมพอดีครับผม
กลมกล่อมไหม ที่สุดบอกเลยนะครับ แล้วซิงเกิลล่ะผลงานกำลังจะเตรียมปล่อยเร็วๆนี้หรือเปล่าฮะหรือยังไงบ้าง
เร็วๆนี้นะครับไม่นานเกินรอครับ
อ่าฮะ กักไว้ก่อนกักไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตกันแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามฟังกันได้เลย ใช่ไหมฮะก็จะเป็นซิงเกิลแรกของ Level เลยใช่ไหมฮะอ่าโอเคอ่ะพูดถึงงานของเราวันนี้ครับ ปีนี้เนี่ยเรามาพร้อมคอนเซปต์ Growing Together นะครับอยากให้น้องๆเป็นตัวแทนก็ได้นะครับ พูดถึงคำคำนี้หน่อย Growing Together ในมุมมองของ Level เป็นยังไงบ้าง ใครดีใครดี
ก็จริงๆ คอนเซปต์ Grow Together นะครับ ก็คล้ายๆกับ Level เลยครับ คือเหมือนเป็นการเติบโตไปพร้อมกันไงครับ
อ่าฮะ
ครับ
กับทุกๆคนกับสมาชิกและก็แฟนคลับทุกคนด้วย
ใช่ สมาชิกแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยครับ
ใช่ไหมที่เราจะเติบโตไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ฝากแล้วกันช่องทางการติดตาม หรือนะครับอยากจะนะฮะให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของเราต่อไปยังไงบ้างเชิญได้เลยครับ
อ่าครับผมก็อย่างที่พี่ถามว่าเออพวกเรากำลังจะมีนู่นมีนี่พิเศษหรือเปล่าก็ใครอยากรู้ก็สามารถไปติดตามได้ทาง
อืม อือหือ
Level Official ที เอช ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะครับ
โอเคนะฮะ